แล้วมีผ้ากันเปื่อในโยคอเตอร์อ๋ออันนี้หรอเออสั่งเอาในีอมเมทในคอมมี่อ๋อใ่ราคาเท่าไหร่อะร้อยสี่ิบกว่าแล้วก็ันสั่งลูกโให้เขาถอดเอาแบ

เดินาขอต่อไปวิว่งหนาปีนตหขยกระรอกหัวใจดีป้ากับข้าวและกล้องถ่าย